ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสะใภ้เจ้าสัว3ราศี แรงบุญจะหนุนนำ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมีน การงานอาจจะได้ทำงานชิ้นใหม่ๆ ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่พอตัว รวมถึงจะมีเสน่ห์ด้านการเจรจางานได้อย่างคล่องแคล่ว จนใครที่ทำการค้าขายอยู่ ประสบความสำเร็จ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ สามารถปิดงานได้อย่างรวดเร็ว การเจรจาเรียกได้ว่าเกิดความราบรื่นสุดๆ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ มีเกณฑ์จะได้กำไรจากผลประกอบการที่ดีขึ้น รวมทั้งมีแนวคิดอยากจะลงทุนเพิ่ม สามารถทำได้ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแน่ ส่วนการเงิน มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัว รวมถึงโอกาสดีๆ จะมีมากขึ้น มีโชคลาภลอย ดวงความรักนั้น คนโสดอาจจะต้องยอมเปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อเปิดใจยอมรับคนใหม่ๆ ส่วนคนมีคู่รักกันดี อันดับ2 ชาวราศีกุม ราศีกุมการงานเป็นช่วงที่ตัวคุณเองนั้นอาจจะต้องมีภาระหน้าที่ที่ใหญ่โต เพราะจะมีคนนั้นมอบหมายหน้าที่สำคัญ ซึ่งงานจะเยอะขึ้น คุณจะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ การงานของคุณจะปังสุดๆ สามารถขยับขยายธุรกิจของคุณไปได้ไกล มีชื่อเสียงเงินทอง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โอกาสดีๆมาถึงแล้ว ส่วนการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของเรื่องการเงิน เตรียมตัวรับทรัพย์และวางแผนอนาคตให้ดี ช่วงนี้เงินทองจะไหลมาเทมาเป็นพิเศษ ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ความรวยจะมาปรากฏเด่นชัดขึ้น ส่วนความรักนั้น คนโสดอาจจะต้องทำตามหัวใจตนเอง อย่าให้ใครมาชี้แนะ ส่วนคนมีคู่แล้ว ความรักไม่แน่ไม่นอน อาจจะต้องปรับจูนกันใหม่ 3. ชาวราศีมังกร ดวงการงานมีโอกาสดีที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน มีสิทธิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงคุณจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถประคับประคองหน้าที่การงาน และความรับผิดชอบต่างๆได้อย่างเต็มที่ คนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนั้น มีเกณฑ์ดี จะมีโอกาสได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน การเงินก็ดี มีเกณฑ์รับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ยิ่งขยันยิ่งรวย โอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาถึงแล้ว จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ชีวิตหลังจากนี้จะมั่งคั่งเงินทอง จะได้รับหน้าที่การงาน การเงินที่เป็นไปตามที่คุณปรารถนา ดวงความรักนั้น คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ ส่วนคนมีคู่แล้ว คู่รักของคุณเอาใจใส่ดี มีความสุขกับความรัก ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ